คั่วแหนมน่องไก่แหนมน่องไก่ ทำเป็นน่องเป็นน่องแบบนี้เลยเจ้า เวลากินเนาะก็ง่ายแต่เนาะน่องไผ่น่องมันเลยกะ ป้าดาวอันบัดอยากตัดมันก็เดี๋ยวก็ต้องเอาน้ำก็ใส่เจ้าเอาน้ำใส่อบให้มันจนแห้ง เพราะมันทำเป็นน่องเนาะ จะคั่วแบบนี้มันบ่สุกหรอกเจ้า แหนมน่องไก่แหนมน่องไก่ ใครชอบกินแหนมมาทางนี้นะเจ้า เหมือนน้ำไม่ได้ทำเนาะ เดี๋ยวคงจะกินติดกันหลายๆรอบหน่อย <laughs> แหนมน่องไก่เอาข้าวนึ่งมาเจ้าแต่ป้าดาบอกมีข้าวนึ่ง ข้าวนึ่งมีแต่เป็นจานนะแต่บ่ได้นึ่งบ่ได้หุงเนาะ น่องไก่หมดละ จะได้จะไปซื้อมาทำอีก บ้านนี่ชอบกินทั้งสามคนเลย แต่ป้าซ้ำให้ชอบกินแหนม มันแบบเผ็ดอะเนาะ ป้าดาวนี่สองหน่องนี่ป้าดาวก็อิ่มแล้วเนี่ย <laughs> กำเดียวถ้าปะหน่องน้อยจะซื้อหน่องน้อยมาทำเอา นี่หน่องใหญ่เนาะ หอมหอม หอมตลบอบอวน เอาข้าวนึ่งมาเอาข้าวนึ่งมา อีกอะ โอ้วันนี้คงใจบ่ได้ไปหาไผ่อะค่ะนี่ถ้าจะไปก็คงจะไปกลางคืนวันนี้นะ ทำกับข้าวกี่อย่างวะเนี่ยหนึ่งสองสาม ต้องทำกับข้าวห้าอย่างวันนี้ กำลังที่สองอยู่ ยังถึงสาม ป้าดาวยังไม่ได้กินข้าวง่ายคำเตือนแล้วเนี่ย พอเที่ยงเกิงแล้วนะเนี่ย แต่ข้าวง่ายป้าดาวบอกกินอยู่แล้วเนาะ จะมากินข้าวง่ายตามตอนเจ้า พอดีไอ้เที่ยงเกิง บางทีก็กินบ่ายสองซ้ำนะ นี่เจ้าคั่ว ให้มันกินหอมๆก็เดี๋ยวเอาน้ำเข้าใส่ ถ้าบ่เอาน้ำใส่บ่สุกเจ้ากระดูกมันจะบ่เปื่อย เพราะมันคั่วเป็นมันทำเป็นน่องเนาะ เจ้าต้องกลัวว่าบัลลัมเดี๋ยวของน้ำแห้งแม่กระดูกมันอ่อนเจ้า กระดูกคอเนี่ยค่ะกระดูกอ่อนไหนเนี่ย ถ้าทำเป็นน่องแบบนี้ต้องใส่น้ำ ป้าดาวทำมาตลอดแล้วเนาะ เอาอบต่อ นี่เราเจ้า เวลาเรา เอาหน่องมันมาทำเราต้องเอาน้ำก็ใส่ ก็เหมือนเขา ทำไก่ นึ่งเป็นตัวอันอย่างนั้นแหละเนาะ กระดูกเนี่ยเจ้ากระดูกข้อกระดูกหัวเข่ามันเนี่ยเจ้า ถ้ามันแบบเปื่อยมันจะกินได้นะ ลองทำกันดูเจ้า เหมาะ มักเพียงสองคืน ถ้ามักแล้วเวลาเขาบอกกินเตือเขาก็เก็บใส่ตู้เย็นได้ นี่ป้าดาวซื้อมาอันไก่แพ็คเดียวเนาะ แพ็คหนึ่งมันมีกี่น่องนี่ ห้าอ๋อมีสิบน่อง สิบน่องนี่กินสามคนพอดีอะ <coughs> ก็เนี่ยจนมันแห้งกำหนึ่ง เปื่อยแล้วเจ้าเนี่ย หันก็เอาน้ำใส่ให้มันท่วมเลย ก่อนจะเอาน้ำใส่ก็คั่วอย่างกับปลาดาวทำอะ แต่ถ้าเป็นเนื้อมันแต่เป็นอย่างเขาหั่นชิ้นน้อยๆนั่นนะ โอ้ก็อยากจะถึงหน้าร้อนเนาะ อากาศบ่อิ่มพอดีแล้วนะนี่นะ อันนี้ก็คั่วต่อเลยเจ้า คือน้ำมันแห้ง หอมหอม เจ้าเหลืองแบบไหน เวลาใส่น้ำแล้วน้ำมันแห้ง แต่ทำอาหารพวกนี้ต้องใจเย็นเนาะ เวลาคั่วแหนมนี่ เอาพวกไก่พวกอย่างใส่กระทะก่อนได้เลย มันก็คือกันนะเจ้า เวลาจะทายนั่นนะ เอาแหนมเอาพวกไก่พวกอย่างลงกระทะแล้วก็กดกล้องได้เลย เพราะว่าเอามาโซ่อย่างแล้วก็มาทายมันก็อันเดียวกันเนี่ย เนี่ยเจ้า สุกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเหมาะ ลองทำกันดูเจ้า ก็ดูมันอ่อนแล้วนี่ น้ำใส่จนท่วมเนี่ย จะคั่วเอาจนมันอัน กระดูกคือมันเหลืองนี่นะมะ ป้าดาวบ่เยอะหรอกเนี่ยสองขา เหลือเหลือแปดขาเฮือนป้าป้าก็อีละ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าคั่วแหนมเนาะ คั่วแหนมน่องไก่ ถ่ายตาตีอันเตาแก๊สนี่ละเจ้าเพราะว่าโต๊ะกับข้าวมันเต็มเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้าปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อป้าดาวด้วยเนอะจำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ